เอาละครับ อยู่กับรายการ Hi Gamer TV นะครับ วันนี้ผมก็เป็นวันที่โคตรจะดีใจเลย ซึ่งประมาณ 2 ทุ่ม 3 ทุ่มอ่ะ ผมได้เจอผู้เกมเมอร์ทีวีอ่ะ ไอคนดังเนี่ยครับ เนี่ยคนเนี้ยครับ นี่ก็จะเป็น ID เฟซอะไรของเขาก็ว่าไปนะครับ ก็นี่ครับ ตัวเป็นๆเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ ไม่โกหกครับ คนดังครับ ที่เล่นในช่องที่จะเล่นกับพี่เพชร แต่คนนี้เขาบอกว่าเขาจะกากกว่าพี่เพชรหน่อย แต่พี่เพชรเขาบอกว่าพี่เพชรแม่นมาก เป็นครั้งแรกเลยครับ ที่ผมได้เจอ จะว่าไงดี อะไร ไม่มีคนไปเล่นด้วย อย่าพึ่งครับ อัดคลิปอยู่ครับ ค้างเลยไอ้สัตว์ ก็เนี่ยครับ คนดังเลยนะครับ ซึ่งผมเป็นอะไรที่โคตรดีใจอะ่ะ เจอเกมทีวีครั้งแรกอะ่ะ เออ ช่องเขาจะเป็นแบบ ก็เหมือนช่องพี่เพชรอะ่ะ ใครที่รู้จักพี่เพชรก็จะประมาณนั้นแหละ นะครับ ก็มาคุยกันแค่นี้แหละ ผมดีใจเฉยๆ พี่เพชรก็อาจจะ ผมเจอเขามาสองรอบแล้วนะครับ ก็วันนั้นตอนที่เล่นเลเวลตอนแรกๆ เป็นครั้งแรกที่ผมอยากจะเจออีก แล้วก็เจอพี่เพชรด้วย เขาบอกว่าอัดคลิปอยู่ ผมไปดูคลิป เขาก็ลงคลิปจริงๆ นะครับ เนี่ย ไม่โกหกครับ ของจริงเสียงจริง จะโกหกทำไมอะครับ คนดังครับ ผมก็คนดังนะครับ แต่แค่ผมคนติดตามน้อย สำหรับวันนี้ก็ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ผมจะไปหาคนดังในเกมนี้มาให้ได้ พอดีผมอัดคลิปไม่ได้ไงครับ คือมันกระตุกมากอะ่ะ ผมก็เลยไม่อยากอัดอะ่ะ โอ้ พี่เท่มาก ดูสิครับ อันนี้ผมไม่ได้ใส่ชุดเหมือนเขานะครับ ผมใส่ชุดไอ้ทหารที่แบบใส่เกราะแต่ไม่มีหมวกหน้า แต่ใส่ถุงมือ นะครับ นี่ก็จะเป็น ID เฟซของเขาเลยนะครับ ก็จะเป็นเกมยิงปืนอะไรของเขาก็ทีวีนะครับ ก็ตัวเป็นๆเลยครับ ไม่โกหกครับ ไม่โกหก เนี่ยครับ ไม่เชื่อดูชื่อได้เลยครับ เนี่ยดูชื่อได้เลย ดูชื่อได้เลยนะครับ ไม่โกหกครับ ของจริงของเปอร์เซ็นต์ของแท้ไม่โกหก นี่นะครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามช่องเขาด้วยนะครับ ก็อย่าลืมไปกดติดตามช่องพี่เพชรด้วยนะครับ ก็แค่เขียนเกมยิงปืนเนี่ย เกมยิงปืนเนี่ย เนี่ยครับ เกมยิงปืนแล้วเนี่ย แป๊บหนึ่ง เขียนได้ไหม อยากเขียน เขียนไม่ได้ เนี่ยครับ เนี่ยก็แค่เขียนคำว่า BLOCK นะครับ แล้วก็ S ถึงคำว่าตัว E นะครับ แค่นั้นก็ขึ้นแล้ว ในเฟซนะครับ ในเฟซ ในไลน์ก็มีนะครับ ในไลน์ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดี บายครับ